นักเรียนเข้ามาอาจจะน้อยนักนักเรียนก็ต้องลดตามตามสภาวะนะคะ อันนี้เนื่องจากว่า นักเรียนเกิดน้อยนะคะ จึงลดไปตามนะลดไปตามจำนวนประชากร แต่ถามว่าเขตพื้นที่บริการของเราทั้งห้าหมู่บ้านเนี่ยเข้าเรียนที่โรงเรียนเราเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ รวมทั้งนอกเขตด้วยที่เข้ามาสู่รั้วโรงเรียนของเรา ถ้านับตามเขตพื้นที่บริการของเราห้าโรงเรียนจริงๆแล้ว นักเรียนเราไม่ถึงร้อยนะคะ ก็จะมีนักเรียน ในส่วนอื่นที่อยู่นอกเขตบริการเข้ามานะคะ เราก็ยินดีต้อนรับนะคะ เพื่อที่จะ ให้นักเรียนได้มีการเรียนรู้และก็พัฒนาเป็นยาตามศักยภาพศักยภาพนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าจำนวนนักเรียนเยอะมีผลต่ออะไรนะคะ ก็มีผลต่อจำนวนครูด้วยนะคะ ครูก็จะเยอะขึ้นในการพัฒนานักเรียนก็จะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะผลงานของโรงเรียนของเราในปีการศึกษาที่แล้วนะคะ ไม่ใช่ปีการศึกษาที่แล้วขออภัยค่ะ ในเทอมการศึกษาที่แล้วนะคะ เทอมหนึ่งทับหกเจ็ดนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ เนื่องจากว่าเราได้พัฒนาในเรื่องของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาอย่างต่อเนื่องเป็นตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี หกสาม นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะคะ โรงเรียนเราจึงได้รับรางวัลนะคะ เป็นสถานศึกษาต้นแบบระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลระดับยอดเยี่ยมในสถานศึกษาระดับประถมขนาดกลางนะคะ ดังนั้นตรงนี้เราได้รางวัลตัวนี้ก็เพื่อเป็นความเขาเรียกว่าเสริมนะคะ เสริมในเรื่องของให้ผู้ปกครองได้มีความเชื่อมั่นและมั่นใจนะคะ ว่าส่งบุตรหลานมาที่นี่นะคะ บุตรหลานของท่านได้รับการดูแลแน่นอนนะคะ ดูแลทุกคนนะคะ อย่างเท่าเทียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระเบียบวาระที่สามนะคะ เรื่องสืบเนื่องนะคะ ก็ เทอมนี้ก็จะรายงานผลการจัดการเรียนการสอนของปีการศึกษาของเทอมการศึกษาที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พบว่านะคะป หนึ่ง ของเรานะคะ จำนวน ยี่สิบสี่ คนนะคะ อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง คำว่าจะขออนุญาตนิยามศัพท์คำว่าอ่านไม่คล่องกับเขียนไม่คล่องก่อนนะคะ อ่านไม่คล่องคืออ่านได้แต่ค่อนข้างช้านะคะ และเขียนไม่คล่องคือเขียนได้สะกดผิดเป็นบางคำ สะกดถูกเป็นบางคำนะคะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนของเราป หนึ่ง เนี่ยอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่องมีอยู่ห้าคนจาก ยี่สิบสี่ คนนะคะป สอง นะคะ อ่านคล่องเขียนคล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะป สาม นะคะ ยี่สิบหก คนอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่องอยู่สองคน ป สี่ นะคะ ยี่สิบสาม คน อ่านไม่คล่อง หก คนนะคะ ป ห้า นะคะ สิบสอง คนนะคะ อ่านไม่คล่อง สอง คน เขียนไม่คล่องก็ สอง คนนะคะ ป หก ยี่สิบเจ็ด คน อ่านไม่คล่อง สาม คน เขียนไม่คล่อง สาม คนนะคะ รวมทั้งหมดนะคะ ก็เป็นนักเรียนที่อ่านไม่คล่องและเขียนไม่คล่องเนี่ย สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดแปดห้า นะคะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มีนักเรียนที่เรากำลังพัฒนานะคะ ก็เคี่ยวเข็นกันอยู่นะคะ บางทีคุณครูก็จะดูหน่อยนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าต้องการให้นักเรียนได้ก็ต้องมีการดุกันบ้าง แต่ถ้า ไม่ให้ดุเลยนะคะ ก็ มันก็อาจจะทำให้ผู้ผู้เรียนของเรานะคะ เขาเรียกว่าไม่ไม่พยายามนะคะ พอไม่พยายามเสร็จปั๊บมันก็จะยิ่งพอกพูนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ยิ่งอ่านไม่ได้เรื่อยๆนะคะ ส่วนในระดับ ประถมวัยนะคะ อนุบาลนะคะ อนุบาลสองเรามีอยู่เก้าคนนะคะ ก็ในเรื่องของการพัฒนาการทางด้านร่างกายสังคม แล้วก็สติปัญญาทั้งเก้าคนก็มีการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีการเคลื่อนไหวนะคะ แต่จะมีอยู่หนึ่งคนที่อ่าน ได้ อีกแปดคนนี้กำลังพัฒนานะคะ หนึ่งคนคำว่าอ่านได้อนุบาลก็อ่านตามภาษาของอนุบาลนะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาอ่านการ์ตูนแบบยาวเพื่ออย่างนี้ก็คงไม่ได้นะคะ มันจะมีคำพื้นฐานของอนุบาลอยู่นะคะ ส่วนอนุบาลสามนะคะจำนวนหกคนนะคะ ในด้านร่างกายด้านสังคมด้านสติปัญญาทุกคนเนี่ยได้รับการพัฒนา และนักเรียนทั้งหกคนนะคะก็อ่านได้ทั้งหกคน แต่จะมีเพียงหนึ่งคนที่พอคุณครูจี้เข้าไปปั๊บก็อาจจะร้องไห้ แน่นอนว่าการร้องไห้ไม่ได้หมายความว่านักเรียนไม่ได้เพียงแค่ เพียงแค่คือถ้าครูไม่จี้เข้าไปนักเรียนก็ไม่ได้ ดังนั้นต้องเรียนผู้ปกครองว่าบางครั้งนะคะบุตรหลานร้องไห้เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปเอาใจบุตรหลาน คัก บ่สั่นเด็กหน่อยมันสิได้ใจมันสิบ่พยายามในการอ่านนะคะเนาะดังนั้นนะคะ ก็มีอยู่เพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหกคนของอนุ